สวัสดีครับพี่น้องอยู่กับครัวพ่อบิ๊บครับ คลิปนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งเมนูเฮ็ดกินง่ายๆสไตล์พ่อบิ๊บครับ เป็นเมนูข้าวต้มรอบดึกครับ กับหมูสับผัดไข่เค็ม แกล้มเบียร์จักป๋อง ดึกๆเลิกงานมา ไปเบิ่งวิธีการเฮ็ดกันเลยครับ อันดับแรกเราก็มาต้มข้าวซะก่อนครับ ตั้งน้ำให้เดือดจักหน่อย ต้มข้าวเปื่อยๆซดร้อนร้อนสไตล์พ่อบิ๊บสิใส่ใบเตยจักหน่อยเด้อครับ เพราะมันหอมหอม พอน้ำเดือดก็ถิ่มใบเตยลงครับ ตามด้วยข้าวสวยหุงเรานี่ล่ะ ตักลงไปตามปริมาณ กะว่าพอดีอิ่ม ต้มไฟกลางกลางถิ่มไว้ครับ ให้ข้าวมันเปื่อยจักหน่อย เติมเกลือจักหน่อยครับ ปลายช้อนให้มีความนัวนิดนึง ระหว่างรอข้าวเปื่อยก็ไปเฮ็ดกับข้าวกันครับ มาถึงขั้นตอนการเฮ็ดหมูสับผัดไข่เค็มครับ อันดับแรกก็ตั้งกระทะใส่น้ำมันครับ ถ้าร้อนร้อน พอน้ำมันร้อนก็ใส่หมูสับกับกระเทียมลงไป ผัดหมูให้สุก พยายามตีหมูให้แตกให้ละเอียดนะครับ เวลากินกับข้าวต้มมันจะได้เป็นชิ้นน้อยน้อยแซ่บๆ พอดี หมูให้สุกครับ บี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 หมูให้แตก คนไปเรื่อย ไฟกลางกลางเขย่าเขย่า สับสับใส่ไข่เค็มลงไปครับ บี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 ไข่ให้มันแตก ให้มันเข้าเนื้อหมูสับ ขยี้ขยี้กดกดลงไป เฮ็ดง่ายง่ายครับ อยู่บ้านเจ้าของ ปล่อยให้สุกจักหน่อย เติมรสดีจักหน่อยครับ ปรุงรส ผงชูรสจักหน่อย น้ำตาล ซีอิ๊วขาว บ่ต้องใส่หลาย เพราะว่าไข่เค็มมันเค็มอยู่แล้วครับ ผัดผัดให้เข้ากัน ใส่ซีอิ๊วดำหวานครับ เพิ่มสีสันให้มันเข้มขึ้น ผัดผัดให้มันแห้งมาทีนี้ เติมน้ำซุปหรือน้ำเปล่าจักหน่อย ให้มีน้ำ ซิมเบิ่งครับ รสชาติตามใจชอบ เร่งไฟขึ้น ใส่พริกไทยครับ เพิ่มความหอม หอมซอยครับ ใส่ลงไป ผัดผัดให้เข้ากันประเทศนี้ พอสุกเรียบร้อย ปิดแก๊สครับ ใส่จานเตรียมเสิร์ฟครับ
มาแซ่บๆนำกันครับสำหรับเมนู หมูสับผัดไข่เค็มกับข้าวต้มร้อนๆครับ เบียร์จักป๋องหนึ่งครับพี่น้องครับ Enjoy ครับ